สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ 19 มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันจันทร์ที่ 19 มกราคม ปี 2569 ราคาทองคำเคลื่อนไหวที่บริเวณ 4,595.515 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายทำกำไรทางเทคนิคหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นติดต่อกันหลายวันทำการและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 4,643 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ท่ามกลางการปรับลดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงหลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐออกมาแข็งแกร่งเกินคาดภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม 1,550 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% และมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 68,950 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 31.21 ถึง 31.53 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม 1.92% เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้าและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 4,643 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ทั้งในละตินอเมริกาการประท้วงครั้งใหญ่ในอิหร่านการสู้รบของรัสเซียยูเครนความต้องการครอบครองกรีนแลนด์ของสหรัฐความกังวลต่อความเป็นอิสระของเฟดจะถูกแทรกแซงจากการเมืองหลังมีการสอบสวนทางอาญาต่อนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดคนปัจจุบันในประเด็นการปรับปรุงอาคารสำนักงานใหญ่ของเฟดในกรุงวอชิงตันดีซีแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 4,584 ดอลลาร์ 4,574 ดอลลาร์ 4,560 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,548 ดอลลาร์ 4,537 ดอลลาร์ 4,527 ดอลลาร์ 4,518 ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4,606 ดอลลาร์ 4,620 ดอลลาร์ 4,631 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 4,642 ดอลลาร์ 4,651 ดอลลาร์ และ 4,661 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่ 19 มกราคม ปี 2569 อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะแล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 68,350 บาทขาย 68,450 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 66,976 บาท 88 สตางค์ขาย 69,250 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ